สวัสดีครับ ผมชื่อไพรัตน์ พรหมนอก อายุ ห้าสิบเก้า ปีครับ คือผมเป็นเนื้องอกในสมองครับ ปวดหัวมาก ปวดมาเรื่อยๆ แต่มันมันไม่หาย มันไม่หาย พอพอกินยาแก้ปวดมันก็หาย พอสัก สี่ห้า วันมันก็ปวดใหม่ครับ ผมต้องไป หาหมอที่โรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์ดู คุณหมอบอกว่ามีมีก้อนที่สมอง สงสัยว่าจะเป็นจะเป็นเนื้องอก เขาก็เลยสั่งให้ผ่าตัดด่วนเลยครับ หลังจากที่คุณหมอบอกให้ผ่าตัดด่วน ผมก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาล มีญาติก็บอกว่าคงคงจะไม่รอดแล้วแหละ แต่ผมฟื้นขึ้นมาได้ ผมผมรู้ตัวว่าผมผมรอดแล้ว ผมไม่ตายแล้ว ผมมีกำลังแขนขาอะไร ผมมีกำลังยกแขนยกขาได้จำจำคนที่มามาเยี่ยมผมได้ทุกคน ก่อนที่จะผ่าตัดก็กินไปประมาณ ห้าหก ขวดครับ แล้วหลังจากผ่าตัดผมก็กินต่ออีกครับ กินต่อมาเรื่อยๆครับ จนจนร่างกายผมแข็งแรง ผมคิดว่าผมรอดมาได้ก็เพราะว่าเอโดซีเนี่ยครับทำให้ร่างกายผมสู้ได้ใจเพราะว่าผมไม่มีอาการเหนื่อยอะไรเลย ธรรมดาคนที่ผ่าตัดมันจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้ ไม่มีแรงลุกแต่สำหรับผมแล้วหลังจากผ่าตัดเสร็จผมลุกขึ้นนั่งได้เลย โดยไม่มีอาการเหนื่อย ไม่มีอาการหอบผมก็ก็เลยมั่นใจว่าเป็นเพราะเอโดซีนี้ที่ช่วยผม ผมมั่นใจว่าผมรอดตายมาได้ก็เพราะเอโดซีนี่ครับสำหรับคนที่ที่ยังไม่ดื่มนะครับ ขอให้จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ต้องลองดูนะครับ แต่สำหรับผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ